น้ำมันมะกอกก็เป็นอันตรายได้นะครับ ถ้าใช้ผิดวิธี ก่อนหน้านี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยดีกว่าน้ำมันอื่นๆอย่างไร แต่คลิปนี้ครับจะมาบอกว่าถ้าเราใช้ผิดวิธีนะครับ มันก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้นะครับในเรื่องของ smoke point หรือว่าจุดที่ทำให้เกิดควันของน้ำมันก่อนนะครับ ที่จุดนี้นะครับมันจะทำให้เกิดสารประกอบที่มันเป็นพิษต่อร่างกายเกิดขึ้น เช่นโคลเรอีนนะครับอัลดีไฮด์แล้วก็ไซคลิกไฮโดรคาร์บอนนะครับ ซึ่งสารพวกนี้นะครับมันจะไปรบกวนระบบทางเดินหายใจนะครับทำลาย DNA นะครับทำให้เกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังเสี่ยงนะครับเป็นโรคหัวใจนะครับเป็นสโตรกได้ คือถ้าเราสังเกตง่ายๆเนี่ยก็คือมันมีควันที่น้ำมันนะครับหรือว่ามีเกิดการไหม้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตัวน้ำมันมะกอกนะครับ smoke point เขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 177 องศาเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับน้ำมันชนิดอื่นๆในท้องตลาดนะครับก็ถือว่าน้อยสุดนะครับ แล้วมันเหมาะกับเอามาทำอาหารอะไรได้บ้างล่ะที่ไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันเกินจุด smoke point นะครับ อันนี้ผมทำตารางออกมาให้ดูเลยนะครับ จะเห็นว่าเอามาทำได้แค่ต้มนะครับ แล้วก็ผัดไฟเบาๆได้เท่านั้นเอง ห้ามเอามาผัดไฟแรงเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะใช้ไฟแรงนะครับ แนะนำให้ใช้น้ำมันอื่นแทนนะครับ เช่น น้ำมันรำข้าวนะครับ น้ำมันเมล็ดทานตะวันนะครับ เพราะ smoke point เนี่ยสูงกว่า 230 องศานะครับ ทนความร้อนได้ดีเลย ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ